ครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใส่การ์ด Wi-Fi เข้าไปเนาะในเมนบอร์ดพร้อมกับ ติดเสา ที่หลังเมนบอร์ดตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวเมนบอร์ดในปัจจุบันเนี่ยหลายๆแบรนด์เขาก็จะมีตัวช่อง M.2 WiFi ตรงนี้มาให้เนาะ สำหรับใส่การ์ด Wi-Fi โดยเฉพาะซึ่งจะไม่สามารถเสียบตัว SSD เข้าไปได้นะครับ จะทำมาสำหรับการ์ด Wi-Fi โดยเฉพาะเลย ซึ่ง ในเรื่องของการ์ด Wi-Fi ที่สามารถใช้ด้วยกันได้เนี่ยเดี๋ยว ผมจะไปพูดถึงทีหลังเนาะเดี๋ยวจะไปเปิดดูข้อมูลในคอมอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรามาดูวิธีการ ใส่กันก่อนว่า มันใส่ยังไงเนาะ คือตัวเมนบอร์ดตรงเนี้ย มันจะมี ช่องใส่เสาอยู่ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ ร้อยเสา ร้อยสายเข้าไปได้เนาะ อันนี้เป็นตัว B450M STEEL LEGEND เอ้ย B550M นะครับ ตัวเนี้ยเป็น B550M STEEL LEGEND ซึ่งสามารถใส่มีช่องใส่การ์ด Wi-Fi เนาะ ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมใช้ในเครื่องใหญ่ก็ จะเป็นตัว B550 STEEL LEGEND เหมือนกัน ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้า หรือถ้าใครยังไม่ได้ดูไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาดู กันว่าตรงเนี้ยมันใส่ยังไง เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำ สอนลงสอนติดตั้งเหมือนกัน คือหลายคนอ่ะซื้อ ตัว Computer มาโดยที่แบบ ไม่รู้ว่ามันสามารถใส่การ์ด Wi-Fi เข้ามาตรงนี้ได้ ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อเป็นแบบ USB หรือว่าแบบ PCIe มาเสียบเข้าสล็อต PCIe แทนที่จะมาใช้ตัวการ์ด Wi-Fi เข้าตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการว่าจะทำยังไง นะครับ คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องใส่เสาเข้าไปก่อน ตัวเสาก็ จะเป็นอย่างนี้ เป็นตัว สาย สัญญาณที่จะโยงไปยังเสาเนาะ ก็จะมี เกลียวล็อกอย่างนี้ นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะใส่เข้าไปได้เนี่ย เราจะต้อง ขันน็อตตรงนี้ออกก่อน ซึ่งจะมีอยู่2ตัวนะครับ ตรงนี้2ตัวนี้ เพราะไม่งั้นเราจะร้อยสายไม่ได้นะครับ ซึ่งทาง ASRock เขาก็ได้ออกแบบมาให้เรา อยู่แล้วว่าเราจะต้องไขอันนี้ เพื่อแกะตัว ฝาหลังเมนบอร์ดนะครับ หรือ Back IO Panel ตัวนี้ เพื่อที่จะ ใส่ตัวเสา Wi-Fi นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะขยายมุมกล้องหน่อยแล้วกัน ก็ เวลาที่จะถอดเนี่ยก็ จับเมนบอร์ดดีๆเนาะแล้วก็ ดึงตัวข้างหลังตัวนี้ ออกมา ตัวแผ่นหลังก็จะสามารถ ดึงออกมาได้แล้วแต่มันจะเกี่ยวมันจะมีตัวล็อกข้างในนิดนึง ในตรงส่วน2ช่องนี้จะ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ก็ จะต้องพยายามแบบที่จะดึงออกนิดนึง ขั้นตอนนี้จะดึงออกยากหน่อยนะครับเพราะว่า ติดค่อนข้าง แน่นหน่อยมันจะมีตัวเกี่ยวของมันอยู่ ให้ดูกันนะครับ ก็คือตรงนี้ นี่ข้างในมันจะ มีตัวเกี่ยวตรงนี้อยู่ แต่ที่จริงแล้วอ่ะถ้าเรา ง้างออกมาแบบนี้ได้แล้วอ่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ดึงมันออกมาทั้งหมดก็ได้เราก็สามารถที่จะ ใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะ คือขั้นตอนแรกเนี่ยเราดูช่องว่างก่อนว่า ช่องว่างตรงเนี้ย ระหว่างตัวเสาเนี่ยที่จะมาถึงตรง การ์ด Wi-Fi ของเราที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เนี่ย มันต้องร้อยผ่านทางไหนนะครับ เราก็แค่ส่องดูปุ๊บ แล้วก็ ร้อยสายตัวนี้เข้าไปก่อน นะครับ นี่เนาะ ผ่านมาแล้ว แล้วก็ก่อนที่จะ เอาเข้าไปเนาะเราก็ดึง หมุนตัว ล็อกเกลียวตรงนี้ออกมาก่อน หลังจากที่เราร้อยสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่2แหวนเนาะมีแหวน2อันเขาใส่มาให้เรียบร้อยแล้วจากทางร้าน ก็คืออันนึงอยู่ข้างนอกอันนึงอยู่ข้างใน เพื่อที่จะไม่ให้ตัวน็อตเนี่ยมัน บีบกับตัวแผงโดยตรงนะครับ ทีนี้ก็ ใส่ แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราถอดตัวฝาหลังออกมาได้มันก็จะง่ายกว่านั่นแหละครับแต่ว่าอันเนี้ยคือเราสามารถง้างได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ทำมาจากตัวอลูมิเนียมวัสดุมันก็ทนทานมากพอที่จะ ยืดหยุ่นได้นะครับแล้วก็ง้างออกมาได้เหมือนกันนะครับ ก็หมุนๆหน่อยเข้าและเรียบร้อยนะครับตามที่เห็น ส่วนสายก็ จริงๆก็ดึงมาได้เลยครับ ดูไม่ให้มันพันกันไม่ให้มันติดอะไรก็พอแล้ว นะครับ ถ้ามันติดมันพันอะไรก็ จับ หมุนจับอะไรให้มันดีนะครับแค่นั้นเอง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่แหวนเข้าไปเนาะ ที่เราแยกออกมา แล้วก็ หมุน ตัวเกลียวนี้เข้าไปนะครับ ก็แค่นี้เอง เราก็จะสามารถ ติดตั้งตัวเสา Wi-Fi ที่ Back IO Panel ได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำกับอีกเสาหนึ่งเหมือนกัน อีกช่องหนึ่งเนาะ แต่อันนี้ลองทำสลับกันหน่อย ก็คือ ร้อยเสาก่อนที่จะ ร้อยสายเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เสาคู่นะ นี่นะครับ ก็ ดูความ หนาของเสาเนาะ แล้วก็ร้อยสายเหมือนเดิม ก็ออกมาแล้ว เหมือนเดิมครับ โอเค ทีนี้พอเรา ได้สายออกมาแล้วอ่ะ ก็ พร้อมที่จะเอาสายตรงเนี้ย ไปติดเข้ากับการ์ด Wi-Fi แล้ว แต่ก่อนอื่นคือ ก็เดี๋ยวเราจะปิดตัว Back IO Panel ก่อน ก็คือ ไขน็อตให้มันกลับเข้าที่เหมือนเดิมเนาะ ตัวน็อตด้านหลังเนี่ยก็คือ ใช้น็อตขนาด M2 นะครับ หรือที่เราเรียกกัน M.2 นั่นแหละ เหมือนกัน ขนาดเดียวกันนะครับ ซึ่งน็อตตัวเล็กมากและหายง่ายมาก ผมแนะนำว่า ถ้าจะแกะจะอะไรก็ หาที่ที่มัน มีที่มั่นมีฐานมั่นเนาะ แล้วก็มอง เป็นจุดที่สามารถสังเกตหาน็อตได้ง่ายจะดีกว่านะครับ หรือว่าวางน็อตไว้ในจุดที่ เรารู้อยู่แล้วว่า เราจะวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็คือการ์ด Wi-Fi ตัว M.2 WiFi ตัวเนี้ย หรือ M.2 WiFi เนี่ย เรา ก็จะใส่ แบบเดียวกับ M2 ของ SSD เลยนะครับ เป็น interface เดียวกันแบบเดียวกันนะครับ ก็ เราก็จะ ค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ ปึ๊บ แบบเดียวกันเลย ซึ่งตัวน็อตเนี่ยเขาจะมี รูน็อตไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เราก็เสียบเข้าไป แล้วก็กดลงตรงนี้ แล้วก็เอาน็อตมาไขนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาดูกันที่สายเนาะ ก็คือสายตัวนี้ จากที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็น เหมือนกระดุมนะครับ ที่เราจะต้องแบบ เอามาติดตรงการ์ด ตรงนี้ สองหัวสองเส้นเนาะ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะติดก่อนที่จะ เสียบการ์ดเข้าไปได้นะครับ หรือหลังก็ได้แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่ถนัดของแต่ละคน การติดก็คือเหมือนกับการติดกระดุมเลยนะครับ ก็คือมันจะมีร่องอยู่ เราก็ต้องกดให้มันลงร่อง ส่วนเสา หนึ่งเสาสอง ก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมาก ขอแค่เสียบให้ ลงก็พอ เพราะว่าเสาเราใช้เหมือนกันทั้งสองต้น ทั้งสองสายนะครับ มันก็จะกดยากๆหน่อย ไม่ลงนะครับ ก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยว่า เวลาเสียบนะครับ มันจะเป็นกระดุมอย่างนี้ กล้องไม่โฟกัส ปุ๊บ นี่นะครับ เวลากดก็ กดให้ลง มันจะเข้าล็อกของมันพอดี มันจะแก๊บลงไปนะครับ แก๊ก นี่ได้ละ2สายนะครับ แล้วก็เสียบลงไปปึ๊บ แล้วก็เอาน็อตไขนะครับ โอเคเรียบร้อย แล้วทีนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการจัดเก็บสาย เราก็ สามารถที่จะ ม้วนตัวนี้ ตัวสายที่เหลือเนี่ยแหย่เข้าไป ข้างในตรงนี้ได้นะครับ ก็คือ เอาไว้กับตัว heatsink ตรงนี้ จะได้ไม่เกะกะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เสียบการ์ดจอแล้วก็ SSD ตรงนี้ด้วยนะครับ การจัดให้สวยงามก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ว่าจะทำยังไง นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย คือเราก็จะได้ ตัวเมนบอร์ดที่มีตัวรับ Wi-Fi ในตัวมาแล้วนะครับ ซึ่ง เวลาที่ใช้งานก็ หาเสามาใส่แค่นั้นเอง เพื่อที่จะทำให้รับสัญญาณได้ดีขึ้น ก็หมุน เหมือนการ์ด Wi-Fi ทั่วไปครับ ที่เราใช้งานกัน หรือเหมือนกับเมนบอร์ด ที่รับ Wi-Fi ได้ <coughs> ตัวเมนบอร์ดที่รับ Wi-Fi ได้เนี่ย เขาก็จะ มีลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาวิธีการแก้ปัญหากันอีกทีนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วก็ เสาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่เกินกว่าที่ จะติดกันได้แบบ ชนกันอย่างนี้ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ ตัวเสาที่เป็นลักษณะแบบ กลมๆ แล้วเป็นแท่ง โดยที่แบบไม่มี รอยบากตรงนี้นะครับ ไม่มีแง่งขึ้นมา โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เมนบอร์ดก็จะสามารถ มีตัวรับ Wi-Fi ในตัว นะครับผม ส่วน ตัวรหัสและชนิดของการ์ด Wi-Fi ที่จะนำมาใช้กับเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไป ดูกันอีกทีในคอมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ตัวเว็บให้ดูนะครับผม
แล้วทีนี้เราก็จะมานั่งดูกันว่า การ์ด Wi-Fi ตัวไหนบ้างที่ใช้ได้กับเมนบอร์ดตัวนี้ และการ์ด Wi-Fi ตัวไหนใช้ไม่ได้นะครับผม ซึ่ง ในหน้า Support ตรงเนี้ย เขาก็ไม่ได้มีบอกมานะครับ ไม่ได้มีระบุมา แล้วก็หน้า คู่มือใน manual ที่เห็น ในกล่องผมลองเปิดหาดูแล้วก็ไม่เจอนะครับ ในตัวของ B550 STEEL LEGEND นะครับผม แล้วทีเนี้ย เราก็ ดูง่ายๆเลยนะครับว่า ตัวไหนจะใช้ได้แน่นอน เราก็มานั่งส่องดูว่า ในเมนบอร์ด ที่เขา มี Wi-Fi ติดกับตัวเนี่ย เขาใส่ชิปอะไรกันนะครับผม ก็มาดูในข้อมูล อันนี้คือเป็นตัวของ ASUS TUF นะครับผม เขาก็จะใช้ตัว AX 200 ใส่เข้ามานะครับ ซึ่ง ถ้าเราดูข้อมูลล่าสุดอย่าง Mainboard B760M Pro RS ตัวเนี้ย ทาง ASRock เขาก็จะมีบอกมาแล้วนะครับว่า Wi-Fi card ตัวเนี้ยรองรับอะไรบ้าง ซึ่งผมคิดว่า รายชื่อการ์ด Wi-Fi ทั้งหมดเนี้ยที่เราเห็นน่ะ ก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับว่า เมนบอร์ดส่วนใหญ่น่าจะรองรับนะครับผม แต่ตัวที่เป็นตัว CNVI ตัวเนี้ย ก็จะรองรับเฉพาะใน Intel เท่านั้นนะครับ จะต้อง มีตัว โมดูลในการ สื่อสารกับตัวชิป Wi-Fi อีกทีหนึ่งโดยเฉพาะ ซึ่งเมื่อเราหาข้อมูลตัว CNVI ก็จะได้ข้อมูลในเว็บ Intel นะครับผมที่ระบุไว้ว่า จะต้องแบบมีโมดูลของ CNVI เท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานตัว การ์ด Wi-Fi พวกนี้ได้ ซึ่งผมว่าเคยมีปัญหาตรงนี้อยู่แล้ว คือผมว่าเคยคิดว่า AX201 ที่ เมื่อเรามา search ในแอปส้มตัวนี้ แล้วราคามันถูกกว่า การ์ดที่เป็น AX200 นะครับ ซึ่งตัว AX201 เนี่ยมันใช้ได้เฉพาะ CNVI ที่แบบมีเวอร์ชั่น ของมันโดยเฉพาะด้วยนะครับผม ซึ่งโน้ตบุ๊กของผมที่เป็น Intel Gen 8 i5 8300H ตัวนี้ไม่สามารถใช้ตัว AX201 ได้ จะใช้ได้แค่ 9560 มันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่เหมือนกัน จากที่ผมใช้งานมานะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วทีนี้เราก็มาดูรายชื่อการ์ด Wi-Fi ที่ สนับสนุน ของตัว ASRock ตัวนี้นะครับผม ซึ่งผมคิดว่า ตัวด้านบน ทั้งหมดเนี้ยใช้ได้หมดเลยนะครับผม ตรงนี้ ซึ่งในตัวเมนบอร์ดที่ผมใช้อยู่เนี่ยตัว X470 Gaming 7 Wi-Fi ตัวเนี้ย ก็ ใช้ เป็น 9260 AC เหมือนกันนะครับผม ส่วนตัวที่ยอดนิยมก็คือ 3168 ที่ราคาถูกเนี่ยก็ เป็นอะไรที่น่าใช้นะครับ เอ๊ะเขาลงเลขผิดหรือเปล่า อาจจะถูกแล้ว ก็ลองไปดูนะครับ แต่ตัวที่ สามารถหาง่ายและสามารถใช้งานได้แบบชัวร์ๆเนี่ย ที่น่าใช้เลยก็คือเป็นตัวของ AX 200นะครับผม หรือ AX 210ที่ผมคิดว่า น่าจะใช้งานได้ชัวร์ๆในโน้ตบุ๊กหลายๆตัวนะครับ หรือ 3168 ตัวนี้ หรือใครมีการ์ด Wi-Fi จากโน้ตบุ๊กเก่าๆ ที่อาจจะเป็น AMD อาจจะเป็น Intel ที่แบบ Gen 6 อย่างเงี้ย การ์ด Wi-Fi ก็อาจจะใช้กับเมนบอร์ดรุ่นใหม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเอาชัวร์ก็คือใช้เป็นแบบ AX 200 ไปเลย หรือ AX 210 ตัวเนี้ย ก็ค่อนข้างที่จะชัวร์กว่า โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเป็นแบบที่เป็น PCIe นะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยมีข้อจำกัดในด้าน ตัวสล็อต PCIe เนาะ ซึ่งถ้าเราเสียบการ์ดจอในสล็อตบนเนี่ย จากที่เห็นเนี่ย ตรงเนี้ย ก็ ถ้าการ์ดใหญ่หน่อยก็กินไปถึงสล็อตล่างเลยทีเดียวนะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะหา PCIe WiFi มาเสียบได้ เราก็ต้องใช้ M.2 WiFi ตรงนี้แทน แล้วมันก็จะประหยัดพื้นที่ มากกว่านะครับ แล้วก็จะดูสวยงามกว่าด้วย แล้วที่สำคัญก็คือมีความเสถียรกว่า Wi-Fi ที่เป็น USB แน่นอนนะครับ ถ้านับแบบ USB ที่ราคาใกล้ๆกันนะ เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมเคยซื้อ USB ของ TP-Link ตัวใหญ่มาใช้ตัวประมาณ 800 นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอก แต่มันก็ไม่ได้เสถียรเท่ากับตัวชิป Wi-Fi ที่ เราเสียบเข้ามาตรงนี้ แล้วเรามีเสาแบบใหญ่ๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกคนในการ ประกอบคอมได้เนาะ ซึ่งมันน่าจะลดปัญหาใน การรับ Wi-Fi ได้พอสมควรเลยนะครับสำหรับบางคนที่ ไม่สามารถต่อสายแลนได้ นะครับผม ซึ่งถ้าใช้ตัว AX ตรงเนี้ย เป็น AX 200 ตัวเนี้ยมันจะรับสัญญาณได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวชิปตัวนี้นะครับ แต่เราต้องต่อเสาให้มันด้วยนะครับ เพราะว่าการที่มันจะรับสัญญาณได้เนี่ย มันจะต้องมี พื้นที่ในการรับคลื่นมากพอนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ต่อสายให้มันเนี่ย ตัวพื้นที่ในการรับคลื่นเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ส่วนของกระดุมเล็กๆ แค่นี้ ก่อนที่เราจะต่อมานะครับ มันก็จะรับได้แค่แบบนิดๆหน่อยๆ ก็ หวังว่าจะช่วยหลายๆคนได้นะครับ ในการแก้ปัญหา การใช้งานนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้มีคลิปต่อไปเรื่อยๆ ก็ฝาก กดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับผม